ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยแปดสิบสามคัดจนมือขาด สาม นางในทั้งสองก้าวขึ้นมาด้านหน้าคารวะอย่างนอบน้อมบ่าวคานว่าชูกัวกงเจ้ากะ คนอื่นหากถูกฝ่าบาทประทานอนุพัญญาให้คงนับเป็นวาสนาอย่างยิ่งแต่น่าเสียดายที่เดิมฮ่องเต้มิได้ชื่นชอบเรื่องเหล่านี้และน้ออยครั้งที่จะประทานสิ่งใดแก่ขุนนางแต่ยามนี้ประทานให้แก่หนานกงไหวความหมายจึงแตกต่างออกไปหนานกงไหวรู้สึกใบหน้าชายิบในสายตาคนภายนอกคงราวกับฮ่องเต้กำลังบอกว่าหากเจ้าขาดสตรีข้าประทานให้เจ้าสองคนเลยยังได้เจ้าอย่าได้ทำเรื่องสกปรกวุ่นวายพวกนั้นให้ข้าต้องขายหน้าอีกเลย ขอพระทัยฝ่าบาทที่ทรงเมตตาภายใต้สายตาของขุนนางคนอื่นๆหนานกงไหวรับหญิงสาวงดงามสองคนกลับจวนชูกัวกงไปด้วยสีหน้าบูดบึ้ง เรื่องที่เกิดขึ้นในการประชุมยามเช้าของราชสำนักแม้หนานกงมั่วจะอยู่ที่จวนจิ้งเจียงจวินอองแต่ก็รู้เรื่องในไม่ช้า เมื่อฟังบ่าวรายงานจบก็อดไม่ได้กระตุกยิ้มมุมปากจากนั้นก็โบกมือให้คนออกไปหนานกงไหวเอาแต่เอ่ยถึงหน้าตาของจวนชูกัวกงอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันยามนี้ผู้ที่ทำให้จวนชูกัวกงขายหน้าเป็นที่สุดก็คือเขามิใช่หรือขุนนางตรวจการทั้งหลายนั่นไม่รังเกียจที่จะได้เห็นความสนุกสนาน ยามนี้ทั่วทั้งจินหลิงมีใครไม่รู้ว่าชูกัวกงมีความสัมพันธ์กับหญิงไม่อย่าว่าแต่คนจวนชูกัวกงแม้แต่หนานกงมั่วยังไม่อยากออกจากจวนเลยอย่างน้อยนางก็มีแซ่หนานกงติดตัวอยู่ องค์หญิงฉังผิงได้ยินข่าวนี้พลันส่ายศีรษะถอนหายใจออกมาเหลวไหลสิ้นดี เหลวไหลนี้กลับเป็นหนานกงมั่วและเว่ยจวินมั่วทั้งสองหากไม่ใช่เพราะทั้งสองก่อเรื่องเอาไว้เรื่องราวคงมาไม่ถึงจุดนี้เมื่อเห็นท่าทางทางว่านอนสอนง่ายของพวกเขาองค์หญิงฉังผิงกลับดุด่าไม่ออกจะว่าไปแล้วก็เพราะเฉียวซื่อและหนานกงไหวไม่รู้จักระมัดระวังจะมาโทษเด็กทั้งสองคงไม่ได้ ทำได้เพียงเหลือบมองทั้งสองคนเอ่ยขึ้นว่าเพราะอารมณ์ชั่ววูบของพวกเจ้าดูสิ ตอนนี้แม้แต่จะออกไปข้างนอกอุสยายังไม่ยอมออกไปเลยเป็นความตั้งใจเดิมของพวกเจ้าด้วยหรือไม่ หนานกงมั่วยิ้มตาหยีเสด็จแม่เพกหม่อมฉันเพียงไม่อยากออกไปไหน หากมีเรื่องจริงๆหม่อมฉันก็ไม่สนใจอยู่แล้วเพคะผิวหน้านางหนาแน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องให้องค์หญิงฉังผิงรู้องค์หญิงฉังผิงส่ายหน้ากล่าวตอบรอให้ข่าวลือผ่านไปก่อนค่อยว่ากันเถิดหรือถ้าจะออกไปก็พาคนไปด้วยมากสักหน่อยโลกใบนี้นะข่าวลือเป็นดั่งมีดคม บางทีบีบคนให้ตายได้เลย หนานกงมั่วเม้มริมฝีปากเอ่ยเสด็จแม่คนที่จะถูกข่าวลือบีบให้ตายได้มีเพียงคนอ่อนแอต่างหากเพคะสำหรับคนที่ไม่รู้สึกผิดหรือไม่สนใจหน้าตาไม่มีทางที่ข่าวลือจะมาทำอันใดได้หรอกเพคะเสด็จแม่ดูสิข่าวลือพวกนั้นร้ายแรงเพียงใดก็ทำอันใดเฉียวซื่อไม่ได้สักนิดองค์หญิงฉังผิงเลิกคิ้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มเช่นนั้นเจ้าว่านางไม่รู้สึกละอายหรือไม่สนหน้าตาเล่า ยังไม่ชัดเจนอีกหรือเพคะหนานกงมั่วเอ่ยถาม องค์หญิงฉังผิงกล่าวต่อให้ข่าวลือทำอันใดนางไม่ได้ต่อไปในภายภาคหน้าคงจะอยู่อย่างสงบสุขไม่ได้ ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงที่เสด็จพ่อรับสั่งให้นางคัดบัญญัติสตรีต่อให้สุดท้ายนางได้เข้าจวนโดยราบรื่น ในสังคมสตรีจีนหลิงไหนเลยจะมีที่ให้นางยืนเด็กเช่นเจ้าลงมือได้ไร้กาจยิ่งนัก หนานกงมั่วกระพริบตาปริบเอ่ยด้วยท่าทางไร้เดียงสาลูกไม่ได้ตั้งใจนะเพคะ องค์หญิงช้างพิงสัมผัสใบหน้างดงามของนางเบาๆเอ่ยด้วยรอยยิ้มอืมแม่เชื่อเจ้า ในเรือนที่พักของเฉียวเฟยเยียนสามน้าสามแม่เฉียวเฟยเยียนกำลังนอนหมอบราบอยู่บนเตียงเคลื่อนไหวไม่ได้ นางเคยชินกับความสุขสบายไหนเลยจะรับการโบยได้จึงบาดเจ็บอยู่ไม่น้อย เพียงขยับเบาๆก็เจ็บร้าวไปถึงกระดูกนี่ยังไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สำคัญก็คือการถูกคนกดลงบนพื้นและโบยช่างหน้าอับอายแม้บิดามารดาจะจากไปตั้งแต่ยังเด็กผ่านโลกที่วุ่นวายมามาก แต่เฉียวเฟยเยียนสามารถเอ่ยได้ว่าชีวิตนี้ยังไม่เคยลำบากมาก่อนเป็นครั้งแรกที่ต้องบาดเจ็บหนักถึงเพียงนี้ พี่หนานกงท่านกลับมาแล้วหรือเจ้ากะเห็นหนานอกงไหวเดินเข้ามาเฉียวเฟยเยียนฝืนตัวลุกขึ้นหนานกงไหวเดินเข้าไปกดนางเอาไว้นั่งลงหัวเตียงมองไปยังนางไม่รู้จะเอ่ยปากเช่นไรเฉียวเฟยเยียนเงยหน้าเสียงอ่อนโยนเอ่ยถามขึ้นอย่างเป็นกังวลพี่หนานกงท่านไม่เป็นไรใช่หรือไม่ฝ่าบาท กล่าวโทษท่านหรือไม่เจ้ากะ หนานกงไหวถอนหายใจเอ่ยตอบเยียนเอ๋อฝ่าบาทฝ่าบาทมีรับสั่งให้เจ้ากัดบัญญัติสตรีหนึ่งหมื่นรอบจึงจะแต่งงานได้ หนึ่งหมื่นรอบหรือเจ้ากะเฉียวเฟยเยียนหน้าซีดบัญญัติสตรีคืออะไรเป็นเพียงสิ่งที่เคยอ่านเมื่อสมัยยังเด็กหลายปีมานี้ไม่รู้ว่าโยนทิ้งไปที่ใดแล้วแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นแต่นางก็พอรู้ว่าหนึ่งหมื่นรอบไม่ใช่เรื่องง่ายเลยหากจะทำให้สำเร็จพี่หนานกงนี่ ทำไมฝ่าบาท หนานกงไหวถอนหายใจพลางตอบว่าโชคชะตายากที่จะคาดการ แต่ว่าแต่หากเป็นเช่นนี้ใบหน้าซีดขาวของเฉียวเฟยเยียนยิ้มเอ่ยต่อเช่นนั้นข้าเช่นนั้นข้าก็แต่งกับพี่หนานกงไม่ได้แล้วข้ารู้ เพราะข้าไม่มีความโชคดีนี้สิบปีก่อนก็เป็นเช่นนี้ ข้าควรรู้อยู่ก่อนแล้วว่าข้าไม่ควรร้องขอมากเกินไปฮือ พรุ่งนี้ข้าจะย้ายออกไปอยู่อารามแม่ชีนอกเมืองตั้งใจคัดลอกหนังสือเพียงแต่หนิงเอ๋อและอูเอ๋อรบกวนพี่หนานกงช่วยดูแลพวกเขาด้วย หนานกงไหวขมวดคิ้วเอ่ยเสียงเข้มเอ่ยเหลวไหลอันใดอยู่ดีๆจะย้ายออกไปอยู่อารามแม่ชีทำไมกัน เจ้าอยู่ที่นี่ตั้งใจคัดลอกไปต้องมีสักวันสักวันต้องคัดเสร็จข้าเองก็จะคิดหาวิธีขอเพียงฝ่าบาทพระทัยเย็นกว่านี้ก่อน ข้าข้าไปขอร้องมั่วเอ๋อดีหรือไม่เฉียวเฟยเยียนพลันเอ่ยขึ้นนางเป็นพระชายาซื่อจือจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องข้าไปอ้อนวอนนางอ้อนวอนองค์หญิงให้ช่วยเอ่ยคำดีๆกับฝ่าบาทแทนข้า เมื่อเอ่ยถึงหนานกงมั่วหนานกงไหวพลันโมโหอยู่ในใจเอ่ยเสียงเข้มไม่ต้องเอ่ยถึงนางหากไม่ใช่เพราะเด็กคนนั้นเรื่องจะมาถึงจุดนี้หรือแต่กลับลืมไปแล้วว่าหากไม่ใช่เพราะเฉียวเฟยเยียนสามแม่ลูกกระตุ้นให้หนานกงมั่วต้องโมโห หนานกงมั่วก็ไม่ใช่คนว่างมากพอจะมาหาเรื่องคนอื่นยืมคำพูดของคุณหนูใหญ่หนานกงมาสักหน่อยว่ามาเป็นชู้ชาวบ้านยังไม่รู้จักถ่อมตนเวลาอยู่ต่อหน้าบุตรีของเขาสมควรได้รับสายฟ้าฟาดนั้นแล้ว เฉียวเฟยเยียนจับดึงเขาเอาไว้ใบหน้าสวยเต็มไปด้วยความขมขื่นพี่หนานกงอย่าได้โกรธนางเลย เพราะโชคชะตาของข้า ด้านนอกเซียวเชียนหนิงเซียวเย่อู่สองพี่น้องได้ยินเสียงหอบหายใจดังออกมาจากด้านในเซียวเย่อู่ใบหน้าแดงระเรื่อกระทืบเท้าและเดินตามพี่ชายออกห่างประตูเมื่อกลับมาถึงเรือนเซียวเย่อู่จึงเอ่ยถามพี่ใหญ่ท่านว่าชูกัวกงผู้นั้นจะแต่งท่านแม่จริงหรือจะรับเราไปที่จวนชูกัวกงหรือไม่ ไม่แน่นอนใบหน้าของเซียวเชียนหนิงเย็นชาและแข็งกร้าวดวงตาฉายแววมาดร้าย หนานกงไหวชอบท่านแม่มากมิใช่หรือใยจึงไม่แน่นอนเล่าเซียวเย่อู่ขมวดคิ้วเอ่ยอย่างกระวนกระวายนางเคยชินกับการเป็นเซียนจู่ผู้สูงส่งยามนี้ต้องมาติดอยู่ในเรือนเล็กๆหลังนี้แม้แต่จะซื้อเครื่องประดับสักชิ้นยังต้องคิดแล้วคิดอีกเช่นนี้นางไม่ชอบเลยแม้หนานกงไหวจะไม่ใช่อ๋องอย่างน้อยเขาก็เป็นกัวกง และท่านแม่เคยบอกว่าบ้านชูกัวกงนั้นเกรงว่าจะร่ำรวยกว่าเสด็จพ่ออีกเพียงดูสินเจ้าสาวเมื่อครั้งหนานกงมั่วแต่งออกเรือนก็รู้แล้ว นางรู้ดีว่าเมื่อครั้งที่เสด็จพ่อยังอยู่ได้เตรียมสินเจ้าสาวไว้ให้นางแน่นอนว่าไม่ได้มากมายเท่าหนานกงมั่ว เซียวเชียนหนิงเอ่ยเมื่อครู่เจ้าก็ได้ยินแล้วมิใช่หรือคัดบัญญัติสตรีหนึ่งหมื่นรอบก่อนจึงจะแต่งงานได้กว่าท่านแม่จะคัดเสร็จก็สิบปีแล้ว ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยแปดสิบสี่ถอดถอนออกจากตระกูลหนึ่ง นานเพียงนั้นเลยหรือสิบปีมันก็สายเกินไปแล้วน่าสิ เป็นเพราะหนานกงมั่วเซียวเย่อู่เอ่ยขึ้นอย่างโกรธแค้นหากไม่ใช่เพราะนาง พวกเราจะถูกจับเข้าห้องขังหรือซ้ำยังถูกโบยอีก ตอนนี้ เซียวเชียนหนิงส่งเสียงหยันมาเอ่ยเช่นนี้ในยามนี้จะมีประโยชน์อันใด หากไม่ใช่เพราะพวกเจ้าโง่ไปหาเรื่องหนานกงมั่ว พี่ใหญ่ท่านอยู่ข้างใครกันแน่เซียวเย่อู่กระทืบเท้าเร่าๆเซียวเชียนหนิงเอ่ยเสียงเย็นตนเองโง่ยังจะกล้าเอ่ย เจ้าคิดว่าพวกเจ้าเข้าไปแสดงตัวเป็นญาติหนานกงมั่วจะยอมรับพวกเจ้างั้นหรือนางไม่ใช่หนานกงไหวเสียหน่อย ตอนนี้ถูกนางจับวางอีกฝั่งไปแล้ว หนานกงมั่วฉลาดกว่าสตรีทั่วไปมากที่สำคัญคือนางปักใจเป็นศัตรูกับพวกเขาตั้งแต่เริ่มต้น ดังนั้นเมื่อท่านแม่และน้องสาวเข้าไปพูดคุยนางไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลใดๆก็สามารถจัดการพวกเขาจนย่ำแย่ได้ถึงเพียงนี้ยามนี้นางเป็นลูกสะใภ้จวนจิ้งเงอเจียงจวินอ๋องต่อให้หนานกงไหวโกรธเพียงใดก็ทำอันใดนางไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นเวลานี้หนานกงไหวเองก็คงมีเรื่องวุ่นวายให้จัดการอยู่ไม่น้อยทีเดียว เหอต้องมีสักวัน นางจะได้เห็นดีกันเซียวเย่อูกัดฟันเอ่ย เรื่องพิธีแต่งงานของหนานกงไหวและเฉียวเฟยเยียนนั้นยามนี้ไม่อาจเอ่ยถึงได้แต่หนานกงไหวกลับทำให้ผู้คนต้องแตกตื่นอีกครั้งเขาพาบุตรสองพี่น้องของเฉียวเฟยเยียนเข้ามาอยู่ในจวนชูกัวกงในฐานะหลานชายและหลานสาวของเมิ่งซื่อญาติผู้น้องของหนานกงชวีและหนานกงหุยเมื่อได้ยินเช่นนี้หนานกงมั่วพลันทุบถ้วยชาแตกในทันใด ในจวนชูกัวกงหนานกงไหวกระอักกระอ่วนมองบุตรชายทั้งสองที่จ้องมองเขานิ่งไม่เอ่ยวาจากระแอมไอเบาๆก่อนจะเอ่ยนี่คือเชียนหนิงและเย่อู่เป็นญาติผู้น้องของพวกเจ้าต่อไป พวกเขาจะมาอยู่ที่นี่เซียวเชียนหนิงใบหน้าเย็นชาไม่เปิดปากเซียวเย่อู่กลับสดใสร่าเริง รีบเดินเข้าไปโค้งคำนับเอ่ยด้วยรอยยิ้มเย่เอ๋อคารวะพี่ใหญ่พี่รองเจ้ากะ หนานกงหุยกับพริบตาปริบอย่างงงงวยลูบแขนตนเองและขยับเข้าหาพี่ชาย หนานกงชวี่เงยหน้ามองไปยังหนานกงไหวเอ่ยเสียงเรียบนิ่งท่านพ่อท่านแม่เคยเอ่ยเอาไว้ไม่นับเฉียวซื่อเป็นญาติผู้น้องตั้งนานแล้ว บังอาจหนานกงไหวเอ่ยเสียงเข้มไหนเลยเขาจะไม่รู้เรื่องคับข้องใจของตระกูลเมิ่งและเฉียวเฟยเยียนแต่เมิ่งซื่อจากโลกนี้ไปนานหลายปีแล้วยายต้องเอ่ยถึงเรื่องนี้อีกหากมิใช่เพราะหนานกงมั่วลูกไม่รักดีนั่นมาพังเรื่องของเขายายเขาต้องทำเช่นนี้หนานกงชวีนิ่งเงียบหนานกงหุยทนไม่ไหวก้าวออกมาแล้วเอ่ยขึ้นท่านพ่อพี่ใหญ่ไม่ได้เอ่ยอันใดผิด ข้าเองไม่เคยได้ยินว่ามารดามีญาติผู้น้องตั้งแต่เมื่อใด หุบปากเจ้าจะเคยได้ยินได้เช่นไรตั้งแต่เล็กจนโตเจ้าคุยกับมารดาของเจ้ากี่คำกัน หนานกงหุยดวงตาแดงก่ำใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธมองไปยังหนานกงไหวหากมิใช่เพราะบิดาพาเจิ้งซื่อเข้ามามารดาก็คงไม่ต้องตรอมใจตายยายมารดาจะต้องนอนป่วยอยู่ในเรือนจี้ช่างทำให้มาดูแลพวกเขาไม่ได้ เมื่อหนานกงไหวเผชิญกับสายตาโกรธเกรี้ยวของบุตรชายก็รู้สึกไม่พอใจขึ้นมา สีหน้าตึงเครียดพลางเอ่ยทำไมหรือเจ้าจะไม่เชื่อฟังข้าเหมือนน้องสาวของเจ้าอย่างนั้นหรือหนานกงหุยอ้าปากยังไม่ทันได้เอ่ยสิ่งใดหนานกงชวีก็ดึงเขาเอาไว้ตอบเสียงเรียบท่านพ่อคิดอยากรับคุณชายเซียวและแม่นางเซียวเอาไว้เป็นเรื่องของท่านไม่เกี่ยวกับลูกๆยังมีเรื่องอื่นจะหารือกับท่านพ่อ ไหนเลยหนานกงไหวจะมีกระจิกกระใจจะมาฟังเอ่ยอย่างหงุดหงิดค่อยว่ากัน หนานกงชวีเอ่ยเสียงเข้มเรื่องนี้สำคัญ ท่านพ่อดูคล้ายจะยุ่งตลอดเวลา หนานกงไหวจ้องไปยังบุตรชายคนโตที่ใบหน้าเย็นชาตรงหน้าตั้งแต่เกิดเรื่องของเจิ้งซื่อบุตรชายผู้นี้ก็เปลี่ยนไปจนเขาดูไม่ออกเขาอดสงสัยไม่ได้ว่าเป็นเพราะเรื่องของเจิ้งซื่อมีผลกับเขาเกินไปหรือเพราะบุตรชายผู้นี้นั้นแซงโง่มาตลอดไม่นานหนานกงไหวจึงเอ่ยเจ้าว่ามา หนานกงชวิเอ่ยหุยเอ๋อใกล้จะอายุสิบเก้าแล้วควรแต่งงานได้แล้วขอรับ หนานกงไหวขมวดคิ้วเรื่องนี้รอแต่งฮูหยินคนใหม่ก่อนค่อยว่ากัน หนานกงชวิขมวดคิ้วตามที่ลูกรู้ ฮูหยินที่ท่านพ่อเลือกผู้นั้นอย่างน้อยต้องใช้เวลาถึงสิบปีกว่าจะแต่งเข้าเรือนได้ ท่านพ่อหมายถึงจะให้ฮุยเอ๋อรอไปอีกสิบปีแล้วค่อยแต่ง หรือว่าท่านพ่อมีตัวเลือกอื่นแล้วหรือขอรับเป็นหนึ่งในคนที่ท่านพ่อพากลับมาในวันนี้หรือไม่ ได้ยินคำพูดของหนานกงชวีเซียวเย่อู่และเซียวเชี่ยนหนิงหันกลับไปมองหนานกงไหวโดยพร้อมเพรียงสายตาฉายแววประนามใบหน้าของเซียวเย่อู่ไม่พอใจขึ้นมาหนานกงไหวกระอักกระอ่วนไม่น้อยเอ่ยขึ้นนอว่าสองคนนั้นฝ่าบาทประทานมาให้หลบสายตาของเซียวเย่อู่หนานกงไหวหันกลับไปมองหนานกงชวีแทนแล้วเอ่ยตอบในเมื่อเป็นเช่นนี้ เจ้ามีแผนเช่นไรชั่วพริบตาหนานกงหุยก็อายุสิบเก้าแล้วควรแต่งงานแล้วจริงๆหันกลับไปมองเซี่ยวเชียนหนิงหนิงและเซี่ยวเด็กสองคนนี้อายุสิบเจ็ดแล้วควรแต่งงานได้แล้วเช่นกัน การแต่งงานของเด็กสองคนนี้คงลำบากยิ่งกว่า หนานกงชวีเอ่ยเสียงทุ้มข้าตั้งใจจะให้เซี่ยโหฮูหยินช่วยดูให้น้องรองขอรับ เซี่ยโหหรือสำหรับคนตระกูลเซี่ยและตระกูลเมิ่งนั้นหนานกงไหวรู้สึกกีดกันเล็กน้อยคนตระกูลเซี่ยดูถูกเขาเขาเองก็ดูถูกคนตระกูลเซี่ยเช่นกันแต่เรื่องของสตรีจวนชูกัวกงนั้นไม่อาจเทียบตระกูลเซี่ยได้ หนานกงชวีพยักหน้าเห็นแก่หน้าท่านแม่และน้องสาว นายหญิงใหญ่เซี่ยคงไม่ปฏิเสธ บางทีให้มั่วเอ๋อขอองค์หญิงฉังผิงก็ได้ขอรับ อย่างไหนขายหน้ากว่ากันนะไม่ว่าอย่างไรก็ล้วนขายหน้าจวนชูกัวกงไม่มีสตรีที่ยกออกหน้าออกตาได้นี่เป็นเรื่องหนักหนาทีเดียว หนานกงไหวทำอันใดไม่ได้เพียงเอ่ยช่างเถิดเจ้าไปจัดการเถิดลองหารือกับมั่วเอ๋อและเชียนหนิงกับเย่อู่พวกเขาเพิ่งมาจีนหลิงหากมีสิ่งใดไม่เข้าใจพวกเจ้าช่วยชี้แนะด้วยหนานกงชวิกวาดตามองเซียวเชียนหนิงและเซียวเย่อู่สองพี่น้องด้วยสายตาเรียบนิ่งไม่เอ่ยตอบรับหรือปฏิเสธราวกับทั้งสองเป็นเพียงคนแปลกหน้าที่เดินสวนกันบนท้องถนนหนานกงฮุยเห็นว่าพี่ใหญ่ไม่แสดงท่าทีใดๆออกมาเขาจึงเงยหน้ามองหลังคาราวกับไม่ได้ยินอะไรอืมดอกไม้แกะสลักบนหลังคาก็สวยดีนะ เห็นท่าทีไม่ใส่ใจของสองพี่น้องเซียวเชียนหนิงรู้สึกโกรธอยู่ในใจเซียวเย่อู่กลับมีรอยยิ้มเบ่งบานทั่วใบหน้าราวกับไม่เห็นอะไรเลยเอ่ยขึ้นมาด้วยท่าทีตื่นเต้นท่านลุงวางใจเถิดอูเอ๋อจะอยู่ร่วมกันกับพี่ใหญ่และพี่รองให้ดี พี่ชายทั้งสองใช่หรือไม่เจ้ากะ หนานกงชวีมองใบหน้าสวยน่ารักของเด็กสาวแล้วเอ่ยเสียงเรียบลูกยังมีธุระขอตัวแล้วขอรับ หนานกงฮุยเคาะจมูกเบาๆท่านพ่อ ข้าต้องไปฝึกวรยุทธ์แล้วขอรับคือหากมั่วเอ๋อไม่ได้รับความลำบากมากมายต้องยิ้มสวยกว่านางหลายเท่าแน่ รอยยิ้มสวยของเซียวเย่อู่ชะงักค้างอยู่เช่นนั้น ข่าวการรับเซียวเชียนหนิงและเซียวเย่อู่เข้าจวนของหนานกงไหวแน่นอนว่าปิดไม่อยู่โชคดีที่หนานกงไหวยังไม่ได้เลอะเลือนเพียงนั้นรับทั้งสองเข้ามาในฐานะหลานชายและหลานสาวของเมิ่งซื่อแม้ความจริงทุกคนจะรู้อยู่แก่ใจก็ตามส่วนบุตรชายทั้งสองของเมิ่งซื่อนั้นทำราวกับญาติผู้น้องทั้งสองไม่มีตัวตนอยู่ ความจริงผลที่ตามมาในเรื่องนี้เป็นได้ทั้งเรื่องใหญ่และเรื่องเล็กเปรียบได้โดยดูว่าใครที่มีความสำคัญกับฮ่องเต้มากกว่าใครหน้าไม่อายหากเป็นขุนนางขั้นสองสามคนอื่นๆเกิดเรื่องเช่นนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคงเป็นบ้าตายเพราะขุนนางตรวจการเหล่านั้นแล้วต่อให้ฮ่องเต้จะคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อันใดเพื่อไม่ให้ขุนนางผู้ตรวจการเหล่านั้นมาวุ่นวายก็ต้องจัดการคนที่ทำผิด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ